สวัสดีครับสำหรับวิธีการจับปลาให้ได้ดาว ไม่ว่าจะเป็น ดาวทองแดง ดาวเงิน ดาวทอง หรือดาวออสเมียมนะครับ ซึ่งมันมีหลักการอย่างนี้ครับ ให้เราจับปลาไปเรื่อยๆ เมื่อเลเวลในการจับปลาของเราถึงระดับหนึ่ง เราจะสามารถเลือกความสามารถในการจับปลาของเราได้ครับ โดยให้เราเข้าไปที่ Mastery ไปที่ Fishing แล้วเลือกที่ Quality Fish ซึ่งจะทำให้โอกาสในการจับปลาที่มีคุณภาพเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งตรงนี้ถ้าเรามี Skill Point เราก็สามารถเลือกที่ตรงนี้ได้เลยครับ ส่วนอีกสาเหตุที่จะทำให้เราจับปลาที่มีคุณภาพได้ น่าจะเป็นตรงที่การอัปเกรดเบ็ดตกปลาครับ อันนี้ส่วนตัวของผมนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีผลหรือเปล่า แต่โดยส่วนตัวผมคิดว่าถ้าเราอัปเกรดอุปกรณ์ตกปลาของเราให้มีคุณภาพเพิ่มขึ้น โอกาสที่เราจะจับปลาที่มีคุณภาพก็มีเพิ่มมากขึ้นตามไปด้วย ตรงนี้ก็ให้ลองๆไปเล่นดูกันนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะจับปลาให้มีคุณภาพ จับปลาที่ติดดาวได้ ก็ลองทำตามวิธีนี้ดูนะครับ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อย สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ